สวัสดีครับทุกคนนี่ผมออกไปร้องเพลงสองหล่อสองใจเธอกับฉันหมอกให้กับทุกคนที่ชอบขับรถชอบยกล้อชอบขับรถกอดเอวนะเพลงนี้ผมแต่งขึ้นมาจากเรื่องจริงเลยในฐานะที่ผมพาลูกสาวมามากแล้วนั่งซ้อนท้ายผมเลยคิดออกมาเป็นเพลงทุกคนฟังแล้วถ้ามีใจจริงกดแชร์เดี๋ยวคนละหนึ่งแชร์นะใครกดแชร์ก็เออช่วยกดแชร์เลยขอให้ผมเจอในสิ่งดีๆก็จะเอา เราไม่ได้รวยมีแค่เพียงสองล้อคู่ใจ
ไปไป
จะไปไหน โบกบินไป ฝ่าสายลมขอเพียงมีเธอ กอดเอวไว้ โบยโบกบิน ไปกับสายลม มีเธอมีฉันแล้วไปด้วยกัน สู่จุดหมายของเธอและฉัน ให้เธอนั้นได้กอดเอวฉันใส่แล้วกันไปก่อน เราจะไปด้วยกันไปไหนเบอร์โด ลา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 เอ้า เรา มีแค่เพียง มีเธอกับฉันก็ไป ไปไหนไปให้ถึง บนถนนเส้นทางอีกยาวไกล One two three four มี เธอมีฉันแล้วไปด้วยกัน สู่จุดหมายของเธอและฉัน ให้เธอนั้นได้กอดเอวฉัน เราจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ลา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  มีเธอมีฉันแล้วไปด้วยกัน สู่จุดหมายของเธอและฉัน ให้เธอนั้นได้กอดเอวฉั
ได้ไหม
น เส้นทาง
เอาเลยวะ
ที่เรา ได้ร่วมทาง แล้วไป ด้วยกัน มีเธอมีฉันโอ้ มีเธอมีฉันแล้วไปด้วยกัน สู่จุดหมายของเธอและฉัน ให้เธอนั้นได้กอดเอวฉันโอ้ไอ้บอกเลยครับ
เอาเลยเลย
มี
ทำไมทำไม
เธอมีฉันแล้วไป
เลยเออไม่ต้องหายใจเลย
ด้วยกัน สู่จุดหมายของเธอและฉัน
ทางวันจันทร์
ให้เธอนั้นได้กอดเอวฉั
โอเค
น เราจะไปด้วยกันมีเธอมีฉันเราจะไปด้วยกันมีเธอมีฉันเราไปเปิดห้องด้วยกัน ไม่ไหว
ปานกับปาน